สี่ นั่นมันกล่องอะไรอ่ะ
อ๋อ พอดีว่าแม่หนูส่งอาหารทะเลมาให้อะค่ะ นี่สดมากเลยนะคะคุณแม่
ที่รักนี่แม่คุณเนี่ยรักคุณจังเลยนะ ส่งอาหารทะเลมาให้กินตลอดเลยอ่ะ
ก็แน่นอนสิคะ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยรีบเอาแช่ฟรีซไว้ แล้วเย็นนี้หลังเลิกงานกลับมา ฉันจะทำเมนูอร่อยให้คุณกับแม่กินนะคะ
อืม
อาหารทะเลเหม็นคาวจะตายไปน่ากินตรงไหนเนี่ย
มาเดี๋ยวผมช่วยคุณเอง
เอ๊ะ หายไปไหนนะ เอ้า วันนี้ก็ไม่มี
ที่รักคุณหาอะไรอยู่อ่ะ
เออคุณคะ คุณเห็นอาหารทะเลที่เราแช่เมื่อเช้าไหมคะ ฉันหาไม่เจอค่ะ
ก็อยู่ในช่องฟิตไงมันจะหายไปไหนได้
พวกแกไม่ต้องหาแล้ว วันนี้น้องสาวแกมาที่บ้าน เอาอาหารเสริมมาให้ฉันเต็มไปหมดเลย แล้วฉันก็ไม่มีอะไรให้น้องแก ฉันก็เลยเอาอาหารทะเลให้ไป
แม่คะ ทำไมแม่ไม่ถามหนูก่อนล่ะคะ ก่อนที่จะเอาให้น้องอ่ะ
แล้วทำไมฉันต้องถามแกด้วยล่ะ ก็แค่อาหารทะเลเหม็นๆนั่นเนี่ยให้น้องแกไปอะนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะกินหรือเปล่า
แม่ครับเพราะว่าซีอ่ะชอบกินอาหารทะเลแม่ยายผมก็ตั้งใจส่งอาหารทะเลมาให้ลูกสาวเขากินแต่แม่กลับเอาไปให้คนอื่นแบบเนี้ย
คนอื่นที่ไหน นั่นน่ะน้องแก ก็มีแต่เมียแกนั่นแหละที่ชอบกินอาหารทะเล ส่วนแกกับฉันน่ะไม่ชอบกินที่ไหนล่ะฮะ แล้วก็แบ่งๆให้น้องไปชิมบ้างมันจะเป็นอะไรไป เก็บไว้ที่เนี่ยกินไม่หมดก็ต้องทิ้งอยู่ดี